จะคิดเงินขอให้ได้เงิน ไม่มางเมินพาใจให้หม่นหมอง จะคิดทองขอให้ได้ทอง นำมากองท่วมท้นทวีคูณ ขอให้ได้พบแต่ความสุข ส่วนความทุกข์มาลายหายสูญ อายุวนะสุขะพึงจรุนสุดเทิดทูนพระพิฆเนศทรงเมตตา เนคชาเนคชาเดวาเนคชาเนคชาเดวาเนคชาเนคชาเดวาพระพิฆเนศจา ประทาน พร เชิญ เชิญ เชิญพระองค์ลงมาอวยพรให้ปวงชาวประชาทุกทนาสมดังใจปองแม้คิดเงินขอให้ได้เงินแม้คิดทองขอให้ได้ทองมีมากมายมากายมากองสุขสมปองสมหวังดังใจ ใจ ใจ ใจให้สุขสมบูรณ์ให้เพิ่มพูนมีพลานามัยไร้โรคภัยสิ้นทุกนานาให้มีชื่อระบือไปไกลมีโรคโชคชัยทรัพย์สินเงินตราพระพิฆเนศอวยพรให้มาทุกทนามีสุขเถิดเอ่ย โอมโอมโอมร่ำรวย รวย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 ขอพรพ่อพิฆเนศนะรวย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 ขอพรพ่อพิฆเนศมีฤทธิ์มีเดชมีศักดามีนามระบือชื่อลือชาพระพิฆเนศเจ้าขาประทานพร ขอบารมีของเราถวยเทพพรหมเทวา บารมีขององค์พ่อพระพิฆเนศเดชเดชา ขอจงเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทประทานพระพรชัยเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่าง ให้กับ วัดคลองแอนพัฒนารามแห่งนี้พร้อมด้วยสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่มาร่วมพิธีการในวันนี้นับตั้งแต่บัดนี้เวลานี้ให้มีแต่ความมั่งมีสีสุขมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองมีโชคมีลาภด้วยโอ้ สิกเนสายานมหาโอ มสีคเนสายานมหาโอมสีคเนสายานมหาขอบารมีขององค์พ่อพระพิฆเนศเดชเดชาประสิทธิประสิทธิประสิทธิให้กับลูกกับหลานด้วยนะโมพุทธายะ ขอทูลเชิญองค์พ่อปู่ พระฤาษี ผู้มากมีคุณธรรมนำเสริมส่อง โปรดมาช่วยทั้ง108ภาคพระองค์ ที่มันคงมานั่งที่ตรงกลาง ใจ ขอให้ลูกหลานโชคดีทวีโชคอยู่ในโลกบริสุทธิ์เนื้อและสดเนื้อใส คอยคิดสมหวังดังตั้งใจ เป็นพรชัยมาสิงสู่ ในพิ ที เสมอเถน รับองค์บรมครูพ่อปู่ฤาษีชีไพรที่มันเป็นพจน์ตามเทือกเขาให้ถ้ำไม่ได้กำหนด ตั้งแต่พระศรีบรมโกศปรยโกศพระศรีตางัวตาไฟนารายนารอดหน้าเนื้อหน้าเสือเกกมุตสัตบุตรสัตบงปู่หมอชีวโกมารพัฒเพชรรู้กันสิงขอนกรกฎ ที่มีทั้งหมดทั้ง108พระองค์ที่ทรงพจน์และพรหมจรรย์อาศัยอยู่ทุกทิศฐานป่าหิมพานต์เขาไกรลาสสัตบงกฎ ขออัญเชิญท่านทั้งหมดทุกพระองค์ให้เสด็จลงมา สู่ยังพระพาพิธีสารเกยเพียงตาที่ประทับ ที่ทางวัด คลองแอนพัฒนารามได้จัดรองรับ ถวายเครื่องบัตรพลีกยาสังเวยถลานทั้งปวงณสถานที่อันเป็นมงคลนี้ ขอให้ท่านเสด็จลงมา ร่วมในพิธีการณกาลบัดนี้ ต่อด้วยเดินดง โอมลุลือลุลือลุลือมหาลุลือ ขอบารมีขององค์บรมครูพ่อปู่ฤาษีทั้ง108ท่านตน จ้องมาบันดาลดลด้วยสรรพพิษและวิทยาพระครูผาพระครูเท่าครูพักรักจำ พ่อปู่แก่ท่านครูมหาครู จงเสด็จลงมาสู่อย่างพระพาพิธีสารเกยเพียงตาที่ประทับที่วัดคลองแอนพัฒนารามได้จัดรองรับท่าน เพื่อเตรียมรับเครื่องบัตรพลีกยาสังเวยทั้งหลายทั้งปวงที่ลูกหลานได้น้อมนำมาถวายในวันนี้ ขอบารมีขององค์บรมครูพ่อปู่แก่ท่านครูมหาครู จงเสด็จลงมาประสิทธิ์ประสาทประทานอำนวยอวยพระพรชัยเปิดทิศเปิดทางด้วยพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด พระเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถาเปิดพระเนตรพระกันเปิดแสงสว่างไปทั่วทั้งสี่ทิศแปดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดกระแหวงเงินทองเปิดหน้าที่การงานเปิดการค้าการขายเปิดความมั่งคั่งเปิดความมั่งมี เปิดความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจงมาเกิดแด่ญาติธรรมพุทธบริษัท เสด็จมาร่วมพิธีการบวงสรวง ก่อนงานทอดกฐินณที่คลองแอนพัฒนารามแห่งนี้ โดยณเปิดมอเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิด ขอบารมีขององค์บรมครู ขอบารมีขององค์บรมครู ทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างด้วยนะโม ทายะโอ ลือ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 มหาลือลือโอ ลือลือลือมหาลือลือโอ ลือลือลือมหาลือลือบรมครู บรมครู ปาสิทธิปาสิทธิด้วยนะโมพุทธายะ ต่อด้วย บาทสกุณี รับองค์พ่อพญาครุฑคุธาวาสุกีกินรีกินรากินนอนเพชรพญาธร ที่เขาไกรลาสถานมารชิมพี ข้าพเจ้านี้ใคร่ขออัญเชิญพ่อคุธาวาสุกีกินรีกินรากินนอนเพชรพญาธร จงเสด็จมาณพาพิธีสารเกยเพียงตาที่ประทับที่วัดคลองแอนพัฒนารามได้จัดมารองรับ ถวายเครื่องบัตรพลีกยาสังเวยแถลงพวง ในพิธีการงานทอดกฐินประจำปีในวันพรุ่งนี้ ขอพระบารมีขององค์คุธาวาสุกรี ขอบารมีขององค์พ่อพญาครุฑ จงโบยบินเสด็จลงมา ประทานโชคลาภแก้วแหวนเงินทองให้มาเกิดณสถานที่อันเป็นมงคลนี้ ยังไม่ได้หรอกเพราะว่าต้องทำให้จบ ไม่จบไม่ได้แล้วขาดแล้วขอตาย ไม่ได้เลยอ่ะ ต่อด้วยเสมอข้ามสมุทร จริงๆนะพิธีเริ่มแต่8 โมงกว่า ผมมาแต่เช้า เชิญถึงท่านท้าวเจ้ากัวท่านท้าวเจ้าภูทวีปท่านเจ้ากรุงพลีพระภูมิเจ้าที่ปู่เจ้าของที่เจ้าของถิ่นที่เจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้ากรุงเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึง เจ้าพระมหาสมุทรเจ้าภูผาปู่ชยะมงคลเรืองอำนาจเมื่อยินเสียงก้องร้องประกาศด้วยใจใสสะอาดปราศจากราคีอีกทั้งแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระเพิงแม่พระพายแม่พระประสบพระพิรุณผู้มีพระเดชพระคุณยิ่งใหญ่ข้าพเจ้าทั้งหลายมีใจภักดีสตากล้าทั้งเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์เจ้าจ้าพญายมราชยมบาลเทวทูตในทวารท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นายนิรยาบาลขอจงเสด็จมาป้องกันอันตรายขอให้ปัดโรคปัดภัยเสนียดจังไรใดตัวไม้ใดสิ่งที่ไม่ใดขอให้หมดไปเสียจากสถานที่เป็นมงคล คลองแอนพัฒนารามแห่งนี้ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนับตั้งแต่บัดนี้เวลานี้ขอพระบารมีขององค์ท่านจงเสด็จมาณพระพาพิธีสารเกยแปลงตาที่ประทับเพื่อมารับเครื่องประปรีกยาสังเวยทั้งหลายเหล่านี้ณกาลบัดนี้ ต่อด้วยเสมอมา